29,100 บาทเท่านั้นดอกเบี้ย 1.99% ไม่ถึง 2 บาทนะครับนะผ่อน เดือนละประมาณไม่เกิน 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ
เป็น
พร้อมทั้งบัตร สมนาคุณเยอะๆแล้วข่าวดีสุดๆสำหรับชาวไร่อ้อยนะครับดาว 0%
ไม่เรียกว่าไม่ต้องดาวเลยนะ
นี่ เฉพาะชาวไร่อ้อยนะครับดาว 0% บอกกุ้งบ่อปลาหน่อยไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้บ่อกุ้งบ่อปลาแบบประเทศดาว
ตอนนี้
0% นี่บ้าง
ขั้นตอนวิธีการน่าจะเอาอ้อยไปค้ำประกันครับนะครับ ไม่แล้วก็เป็นลูกค้าชั้นดีครับของส่วนครับตัวเอง ชอบในเรื่องของวิคลอสนะครับเครื่องสี่ล้อเนี่ยนะครับของอีซูซุวันนี้ก็มีทีมงานนะครับวิทยากรแล้วก็รวมถึงนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการที่จะมา training นะครับในการสอนขับเครื่องยนต์เครื่องสี่ล้อนะครับของทางอีซูซุด้วยนะครับในรุ่นคลอสนะครับหรือขับเครื่องสี่ล้อของรถอีซูซุทั่วไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
ทำไมมาไววะวิ่งด้วย วิ่งด้วยเว้ย ไม่วิ่งด้วยเว้ยเฮ้ยไวเว้ยโอ้โหไวเว้ย น่าจะมาที่หนึ่งเลยเว้ยถุยเว้ยโอ้โห
โอ้ยไม่เทสไม่วิ่งเลยนะ
แค่ไปบอกว่าไอ้ตั้มจะไปเวียดนามเท่านั้นแหละแกสมองเสียเลยครับรถสเปซปะ โอ้แค่บอกว่าสนับสนุนตั้มไปเวียดนามหน่อยตาถุยสมองเปิดเลยเว้ยขับรถไม่หลงหลุมเลย เอามาแล้วครับ มีปล่อยน้ำมันอะไรวะ